สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ใต้เทียนหลิงมองไปที่ลูกสาวของเขาที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขาในลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหงุดหงิดเขาพูดขึ้นว่า เจ้ากล้าพอที่จะสร้างปัญหา ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคราวนี้ ไม่มีอะไรเลวร้าย แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าทำให้เกิดข้อพิพาท เกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าจบลงด้วยการสร้างความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ ท่านพ่อ ข้าจะไม่ทำอย่างนั้นอีก ใต้หยุนเอ๋อพูดอย่างเชื่อฟังและก้มศีรษะลง ใต้เทียนหลิงมีลูกชายสิบเจ็ดคน แต่มีลูกสาวเพียงคนเดียว ไม่ว่าเขาจะเสด็จไปไหน เขาก็จะนำเธอไปด้วยตั้งแต่เด็ก ธรรมชาติที่แปลกประหลาดและชาญฉลาดของใต้หยุนเอ๋อทำให้เธอสามารถเข้าใกล้พ่อของเธอได้สำหรับเขา ลูกสาวสุดที่รักของเขาเปรียบเสมือนไข่มุกบนฝ่ามือของเขาจริงๆ ข้าฟังคำพูดของเจ้าตั้งแต่เจ้ายังเป็นเด็ก จนถึงตอนนี้โตแล้ว เจ้าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกหรือ เมื่อเดือนที่แล้วใครกัน แกล้งนางสนมของจักรพรรดิเซินโดยการตัดผม แล้วเมื่อเดือนก่อนนั้นอีก ไม่ ครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยผ่าน ใต้หยุนเอ๋อขมวดคิ้วดวงตาของเธอแดงก่ำทันทีพูดขึ้นว่าท่านพ่อ ท่านไม่รักข้าแล้วหรือ ใต้เทียนหลิงขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และมีวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญนับตั้งแต่เขาขึ้นครองบัลลังก์ เขาใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างประเทศที่เข้มแข็ง และนำอาณาจักรของเขาไปสู่การพัฒนาอย่างรวดเร็ว เขาผ่านเวลามาหลายทศวรรษที่ประเทศของเขา ถูกองค์กรกบฏโครงกระดูกเขียวโจมตี จนแทบหายใจไม่ออก ประเทศก็เริ่มเสื่อมถอยลง กระนั้นไม่ว่าเขาจะมีอำนาจมากเพียงใดในสถานการณ์ทางการเมือง เขาก็ไม่สามารถแสดงอำนาจของจักรพรรดิหรือบิดาต่อหน้าลูกสาวคนเดียวของเขาได้ เช่นเดียวกับกลอุบายที่ใต้หยุนเอ๋อกำลังเล่นต่อหน้าต่อตา ผลลัพธ์สุดท้ายก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกครั้ง อย่าร้องไห้ เจ้าอย่าร้องไห้ ใต้เทียนหลิงตบไปที่หน้าผากของเธอ ข้าช่วยไม่ได้จริงๆ สาวน้อย เอาละ ข้าจะไม่ลงโทษเจ้าก็แล้วกัน แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่ก่อกวนอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียหายที่อาจทำลายชื่อเสียงของประเทศมิฉะนั้นพ่อคงต้องขังเจ้าไว้ใต้หยุนเอ๋อพูดขึ้นว่าขอบคุณท่านพ่อเธอกระโจนไปข้างหน้าอย่างกระทันหันและกอดคอพ่อของเธอเธอหอมใต้เทียนหลิงบนใบหน้าสองสามครั้งอย่างกระตือรือร้นเกิดอะไรขึ้นกับสาวน้ำตาซึมเมื่อก่อนใบหน้าของใต้เทียนหลิงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่เขาไม่สามารถโกรธเธอได้ท่านพ่อสหายคนนั้นวันนี้น่าหยอกล้อด้วยจังใต้หยุนเอ๋อหัวเราะเบาๆการแสดงออกของใต้เทียนหลิงแข็งทื่อหยอกล้องั้นเหรอใต้หยุนเอ๋อตอบว่าท่านไม่สามารถตำหนิข้าที่จะเล่นกลกับเขาได้เขากำลังนอนหลับอยู่ในพิธีสำคัญเช่นนี้เป็นการไม่เคารพต่ออาณาจักรชิงหลัวของเราเขาสมควรที่จะอับอายจริงไหมแม้ว่ามันจะน่าประทับใจจริงๆที่เขาสามารถหลับไปในขณะที่ยืนได้ข้าอยากจะลองสักครั้งเหมือนกัน พอแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเผลอหลับไปก็ผิดแต่เขาก็ยังเป็นแขกของเราที่มาจากแดนไกลเมื่อเจ้าเล่นตลกกับเขาเช่นนั้นคณะทูตของทวีปโต้หลัวจะฟื้นคืนศักดิ์ศรีได้อย่างไร ใต้เทียนหลิงพูดอย่างเคร่งขรึมใต้หยุนเอ๋อกล่าวว่าข้าพบเขามาก่อนที่ถนนข้าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาจากทวีปโต้หลัวแต่ท่านพ่อดูเหมือนเขาเป็นคนเฉียบขาดวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เขาปลดปล่อยออกมาในครั้งนั้นคืออะไรท่านรู้จักไหมข้ามองดูใกล้ๆแต่ข้าไม่รู้จักใต้ยุนเอ๋อเป็นคนซุกซนจริงๆแต่เธอก็ได้รับพรด้วยพรสวรรค์ตามธรรมชาติเช่นกันเธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของความทรงจำยิ่งไปกว่านั้นเธอยังฉลาดมากอีกด้วยเธอเต็มไปด้วยพลังวิญญาณเมื่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอตื่นขึ้นเมื่ออายุหกขวบวันนี้ฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของเธอมีวงแหวนวิญญาณถึงสี่วงแล้วแม้ว่าเธอจะมีอายุน้อยกว่าสิบห้าปีก็ตามเธอเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในราชวงศ์นี่คือเหตุผลที่ใต้เทียนหลิงรักเธอมากที่สุดโดยส่วนตัวแล้วใต้เทียนหลิงได้กล่าวถึงมากกว่าหนึ่งครั้งว่าจะดีแค่ไหนหากหยุนเอ๋อเป็นผู้ชายนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่สุดที่เขายอมทนกับธรรมชาติที่แปลกประหลาดและชาญฉลาดของลูกสาวใต้เทียนหลิงหลีตาของเขาพูดขึ้นว่าข้าไม่สามารถมองเข้าไปใกล้ๆได้ก่อนที่เขาจะถูกทหารขวางกั้นไว้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของชายหนุ่มคนนั้นจากทวีปโต้หลัวคืออะไรกันแน่ ใต้หยุนเอ๋อตอบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นมังกรสีน้ำเงินเข้มแต่ไม่มีหัวและมันก็คล้ายกับเถาวัลย์เล็กน้อยแต่ดูเหมือนว่าจะมีโครงสร้างคล้ายกระดูกสันหลังในเถาวัลย์มันแปลกมากจนข้าไม่คิดว่าข้าเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนข้าเห็นวงแหวนวิญญาณของเขาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนเขามีวงแหวนวิญญาณสี่วงสีม่วงสามวงและสีดำหนึ่งวงใต้เทียนหลิงมองลูกสาวของเขาด้วยความประหลาดใจและพูดว่านั่นก็เหมือนกับของเจ้าไม่ใช่เหรอ ใต้หยุนเอ๋อพูดว่าเขาดูจะเกี่ยวกับอายุของข้าด้วยทุกคนจากทวีปโต้หลัวนั้นยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยหรือ ใต้เทียนหลิงพูดราวกับว่าเขากำลังครุ่นคิดอยู่ลึกๆดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้สูงที่เด็กหนุ่มคนนี้มาจากโรงเรียนซือไรเคอร์ ดวงตาของใต้หยุนเอ๋อเป็นประกายโรงเรียนซือไรเคอร์งั้นเหรอนั่นคือโรงเรียนซือไรเคอร์ที่มีอำนาจมากที่สุดในยุคปัจจุบันหรือไม่สถาบันการศึกษาที่ท่านกำลังพูดถึงมีบทบาทชี้ขาดในทวีปโต้หลัวใช่ไหม โรงเรียนซือไรเคอร์ซึ่งเป็นต้นแบบมาจากโรงเรียนสัตว์ประหลาดของเราใช่ไหม ใต้เทียนหลินพยักหน้าเราเชิญชนชั้นสูงของโรงเรียนซือไรเคอร์มาเป็นส่วนหนึ่งของคณะทูตจากทวีปโต้หลัวโดยเฉพาะในครั้งนี้นอกจากซือมาร้านเซียวได้ทำข้อตกลงกับโรงเรียนซือไรเคอร์เพื่อให้เขาเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างเยาวชนวิญญาจารย์ระดับสูงที่กำลังจะมีขึ้นนั่นจะทำให้เราได้ดูความสามารถของทวีปโต้หลัวอายุเฉลี่ยของสมาชิกระดับหัวกะทิที่ส่งมาจากทวีปโต้หลัวในครั้งนี้คืออายุสิบห้าปีและอายุมากที่สุดคืออายุเพียงสิบหกเท่านั้นการแข่งขันของเราอนุญาตให้ผู้เข้าร่วมที่มีอายุมากที่สุดคือยี่สิบปีดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับวิญญาจารย์เยาวชนในประเทศของเราที่จะทดสอบตัวเองอย่างละเอียดถี่ถ้วน ใต้หยุนเอ๋ออุทานอย่างตื่นเต้นว่ายอดเยี่ยมมากข้าจะทดสอบพวกเขาที่นั่นเช่นกันข้าพนันได้เลยว่าโรงเรียนสัตว์ประหลาดของเราคู่ควรกับโรงเรียนซือไรเคอร์ ใต้เทียนหลิงรูปหัวลูกสาวของเขาอย่างเสน่หาพูดขึ้นว่าอย่าประมาทโรงเรียนซือไรเคอร์ที่มีชื่อเสียงมานับหมื่นปีความจริงที่ไม่ได้พูดก็คือในสามทวีปที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเท่าเทียมโรงเรียนซือไรเคอร์เรามีความรู้ที่ดีเกี่ยวกับโรงเรียนซือไรเคอร์เรารู้ว่าศาลาเทพสมุทรเป็นสถานที่รวบรวมผู้แข็งแกร่งที่สุดจากทั่วทั้งทวีปมาหลายชั่วอายุคนเจ็ดปราชญ์แห่งซือไรเคอร์ในเวลาที่ร่วงเลยไปก็เคยมีอยู่ในโลกของวิญญาจารย์ของทวีปโต้หลัว ใต้หยุนเอ๋อหัวเราะและพูดว่าท่านพ่ออย่าไปยกย่องความแข็งแกร่งของผู้อื่นและลืมตัวเองใต้เทียนหลิงพูดว่าเอาละเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป เจ้ามีความคิดเกี่ยวกับการมั่นของเจ้าหรือไม่ ใต้หยุนเอ๋อเม้มริมฝีปากเล็กน้อยทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ไม่ข้าจะไม่มั่นหมายข้ายังเด็กอยู่และเด็กสามารถมั่นหมายในวัยนี้ได้อย่างไร ใต้เทียนหลิงอธิบายด้วยความหงุดหงิดว่ามันเป็นกฎของราชวงศ์ที่เจ้าต้องมั่นเมื่ออายุสิบห้าปีพ่อก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียเจ้าเช่นกันแต่กฎของเราไม่สามารถละเมิดได้เจ้าอาจจะต้องแต่งงานในภายหลังถ้าเจ้าต้องการไม่ไม่ใต้หยุนเอ๋อส่ายหัวอย่างแรงใต้เทียนหลิงกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อใต้หยุนเอ๋อวิ่งหนีราวกับลมกระโชกลูกสาวคนนี้ใต้เทียนหลิงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ฝ่าบาทหญิงสาวที่สวมชุดพระราชวังเดินเข้ามาและมองไปที่ใต้เทียนหลิงด้วยสายตาที่ขุ่นเคืองเล็กน้อยเธอกล่าวว่านางน้อยหยุนเอ๋อยังคงปฏิเสธงั้นเหรอใต้เทียนหลิงฝืนหัวเราะพูดขึ้นว่าเจ้าไม่เข้าใจลูกสาวที่เจ้าให้กำเนิดงั้นเหรอหญิงสาวตอบว่าแล้วเธอคิดอย่างไรสายตาของใต้เทียนหลิงจับจ้องอยู่ครู่หนึ่งขณะที่รัศมีที่ครอบงำของจักรพรรดิของเขาถูกปล่อยออกมา เธอยังคงเป็นสมาชิกของราชวงศ์ไม่ว่าข้าจะรักเธอมากแค่ไหนต้องไม่ละเมิดกฎของราชวงศ์ข้าจะรักษาการควบคุมของสังคมได้อย่างไร เพียงแค่การเตรียมการที่วางแผนไว้วันที่การแข่งขันสิ้นสุดลงคือวันที่เจ้าหญิงเลือกเจ้าชายของเธอ ตกลงใต้เทียนหลิงมองไปที่ภรรยาของเขาจับตาดูลูกสาวของเราอย่างใกล้ชิดในวันข้างหน้าหญิงสาวมีอารมณ์ที่ดุร้ายเธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเมื่อเธอรู้ว่าเราจัดการเรื่องแต่งงานให้เธอแล้วเธออาจจะคิดหนีก็ได้โปรดดูแลเธอให้ดี ตกลง ถังเหรินมองไปที่แผ่นหลังของอู่จางคงอย่างพึงพอใจขณะเดินเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงของราชวงศ์เขารีบหามุมเพื่อจะซ่อนตัวหลังจากที่เขาเข้ามาทางประตูเหตุการณ์ในวันนี้ช่างน่าสลดใจจริงๆและเขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขานอนหลับสนิทจู่ๆก็ได้ยินเสียงตะโกนดังๆแบบนี้ได้ยังไงกันเขาคงไม่อับอายขายหน้ามากขนาดนั้นถ้าไม่ใช่เพราะเสียงตะโกนนั่นมันเยี่ยมมากตอนนี้ทุกคนรวมถึงรัฐบาลของจักรวรรดิชิงหลัวและคณะทูตของทวีปโต้หลัวรู้จักเขาในทันทีถังโอรินคว้าของหวานสองชิ้นอย่างเงียบๆและเริ่มกินที่มุมห้องอย่างน้อยตอนนี้ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนหลังงานเลี้ยงคืนนี้ระหว่างนั้นงานเลี้ยงก็ได้เริ่มขึ้นแล้วจักรพรรดิผู้ครองราชย์ของจักรวรรดิชิงหลัวฝ่าบาทใต้เทียนหลิงสวมชุดสูทหรูหราเข้ากุมพระหัตถ์ของพระราชินีขณะสนทนากับเจ้าหน้าที่คณะทูตบรรยากาศรู้สึกเป็นกันเองอย่างมากราชวงศ์ของจักรวรรดิชิงหลัวกำลังคุกคีกับคณะทูตของทวีปโต้หลัวฉากนั้นดูเป็นมิตรและกลมกลืนกันเสียงเพลงไพเราะดังก้องไปทั่วทั้งฉากฝ่าบาทใต้เทียนหลิงเดินไปหาสมาชิกหญิงของคณะทูตของทวีปโต้หลัวและโบกมือให้เธอเข้าร่วมกับเขา ผู้หญิงคนนั้นอายุประมาณสามสิบปีและสวยมากการแสดงออกของเธอเปิดเผยว่าเธอรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับคำเชิญถึงกระนั้นเธอก็ยอมรับมือของใต้เทียนหลิงอย่างนอบน้อมและเดินไปกับเขาขณะที่เขาเดินมาที่ฟลอร์เต้นรำพวกเขาเริ่มเต้นรำครั้งแรกในตอนกลางคืน ถังหลินไม่สามารถช่วยได้เขาจ้องมองด้วยอาการตกตะลึงพวกเขาเคลื่อนไหวอย่างสวยงามมากเขานึกถึงท่าทีสง่างามของกูเย่เมื่อเธอเต้นรำเมื่อวันก่อน กูเย่และคนอื่นๆอยู่ที่ไหนตาของถังหลินมองผ่านฝูงชนอย่างไม่ใส่ใจในระยะไกลกลุ่มจากโรงเรียนซือไหลเคอร์กำลังสนทนากับราชวงศ์หนุ่มจากจักรวรรดิชิงหลัวซูเซียวหยานเย่ชิงหรานและกูเย่ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมหยวนเอินเย่ฮุยแต่งกายด้วยเสื้อผ้าผู้ชายในวันนี้ดังนั้นเธอจึงถูกละทิ้งโดยธรรมชาติเอาละข้าจะไม่ไปหาพวกเขาถังเหรินพิจารณาและตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไม่ต้องการกลายเป็นตัวตลกในหมู่พวกเขา ฆาตกรรม เสียงแผ่วเบาดังก้องอยู่ในหูของเขาในขณะนั้น ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมของถังหลินทำให้เขาตัวสั่นในขณะที่เขากระโดดขึ้นด้วยความประหลาดใจ ดังนั้นเขาจึงสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ในทันที ร่างกายของเขาหมุนไปครึ่งทางเมื่อเขารู้ว่ามีหญิงสาวสวมชุดในพระราชวังอยู่ใกล้ๆ หัวเราะอย่างหนักจนเธอเกือบจะล้มลง เสียงนั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกิน ยิ่งกว่านั้น คนที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ยิน มันไม่ใช่ภาพหลอนในระหว่างวัน มีคนตะโกนฆาตกรรมเข้าหูเขาจริงๆ ถังเหรินมองไปที่หญิงสาวขณะที่เขากัดฟันด้วยความโกรธ เขาก้าวย่างอย่างเด็ดเดี่ยวเข้าหาเธอ ทำไมเจ้าไม่ปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าในครั้งนี้ กัดครั้งเดียวอายสองครั้ง ใต้หยุนเอ๋อมองไปที่ถังเหรินด้วยรอยยิ้มที่สวยงามบนใบหน้าของเธอ ถังเหรินพูดอย่างโกรธจัดว่า เจ้าเป็นคนหลอกข้างั้นเหรอ ใต้หยุนเอ๋อยักไร มันไม่ชัดเจนเท่าที่ควรเหรอ ถังโอลินถามว่า ทำแบบนั้นทำไม ใต้หยุนเอ๋อพูดอย่างมีเหตุผลและเป็นธรรมชาติว่า เจ้าเป็นคนที่นอนหลับอยู่ เหมาะสมหรือไม่ที่เจ้าจะงีบหลับในพิธีอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ถังโอลินพูดไม่ออกทันทีอันที่จริง เขาจะไม่มีวันสูญเสียความสง่างาม แม้ว่าจะมีคนมาตะโกนใส่หูของเขาในทันที ถ้าเขาไม่ได้หลับในขณะนั้น มา ข้าจะพาเจ้าไปที่ฟอร์เต้นรำ ใต้หยุนเอ๋อคว้าแขนเสื้อของถังโอหลินขณะที่เธอพูดจากนั้น เธอก็พาเขาไปที่ฟอร์เต้นรำ นี่เป็นงานเลี้ยงของราชวงศ์หลังจากทั้งหมดถังโอหลินทนไม่ไหวที่จะหลุดจากมือเธอดังนั้น เขาจึงถูกเธอลากไปที่ขอบของฟอร์เต้นรำเท่านั้น ในขณะเดียวกัน การเต้นรำครั้งแรกเพิ่งจบลง ขณะเล่นเพลงที่สอง จักรพรรดิทรงนำคู่เต้นรำจากคณะทูตมาที่ขอบเต้นรำ เขาทักทายเธออย่างสุภาพที่สุดก่อนที่จะลงจากพื้น ราชินียืนอยู่ข้างๆยิ้มขณะที่เธอปรบมือ ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของสมาชิกคณะทูตหญิงหน้าแดงขณะที่เธอส่งคำทักทายของจักรพรรดิที่หล่อเหลากลับคืนไป หลังจากนั้นการเต้นรำของงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการใต้หยุนเอ๋อดึงถังโอรินขณะที่ทั้งคู่เข้าไปในฟลอร์เต้นรำ ถังโอรินสะดุดทั่วคู่ขณะที่ใต้หยุนเอ๋อได้พาเขาไปเต้นรำด้วยกันแล้ว ถังโอรินสามารถสัมผัสได้จากพลังงานที่เปล่งออกมาจากมือของคู่เต้นรำของเขาว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นเจ้าหญิงและเป็นวิญญาจารย์ด้วยเช่นกันไม่เพียงแค่นั้น ฐานการฝึกฝนของเธอน่าจะค่อนข้างน่าประทับใจเช่นกัน หัวใจของถังโอรินกระตุกเมื่อเขาจับมือเธอในขณะที่มืออีกข้างของเขารองรับเอวของเธอ เขาพึมพำเบาๆ ข้าเต้นไม่เป็น ใต้หยุนเอ๋อพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่เป็นไร ข้าจะสอนเจ้า ข้าเป็นมืออาชีพ โอ้ย เธออ้าปากค้างเบาๆขณะที่เท้าของเธอถูกเหยียบโดยถังโอเหรน ถังโอเหรนแซงทำเป็นเขินอายในขณะที่เขาอธิบายว่า ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าบอกแล้วไงว่าข้าเต้นไม่เป็น เขาไม่ใช่คนประเภทที่หาทางแก้แค้นให้กับความคับข้องใจเล็กๆน้อยๆแต่เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์จริงๆเนื่องจากต้ายุนเอ๋อได้ดึงเขาขึ้นไปบนฟอร์เต้นรำเขาจะไม่ล้างแค้นให้ตัวเองได้อย่างไร ต้ายุนเอ๋อกอกตาเสเขาพูดขึ้นว่าเจ้าควรจะระวังให้มากกว่านี้โอ้ยเท้าของเธอถูกเหยียบอีกครั้งถังหลินขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าต้ายุนเอ๋อเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยท่าทางเขินอายและกลัวจัด เจ้าทำสิ่งนี้โดยตั้งใจใช่ไหมใบหน้าของถังหลินนั้นไร้เดียงสาอย่างที่ควรจะเป็นเป็นไปได้อย่างไรทำไมข้าจะเหยียบเท้าเจ้าโดยเจตนาข้าบอกเจ้าว่าข้าเต้นไม่เป็นแต่เจ้าก็ยังยืนยันที่จะลากข้าขึ้นมาเราลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ไม่ โอ้ยถังเหรินเหยียบเท้าของเธอเป็นครั้งที่สามใต้ยุนเอ๋อเจ็บปวดแต่คราวนี้เธอสามารถเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วพอที่จะจับภาพรอยยิ้มที่หายไปจากความลึกของดวงตาของถังเหรินในทันที เธอเม้มริมฝีปากเล็กๆของเธอแต่คราวนี้เธอไม่ได้กรีดร้องออกมาดังๆเธอยังไม่หยุดเต้นอีกด้วย ถังเหรินเหยียบเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกสองสามครั้งแต่จ้ายุนเอ๋อไม่ได้ทำเสียงอย่างน่าทึ่งตรงกันข้ามเธอชวนเขาเต้นอย่างเอาจริงเอาจัง ถังเหรินรู้สึกละอายใจเล็กน้อยในตอนนี้เขาควบคุมตัวเองด้วยจิตใต้สำนึกเขาอาศัยรากฐานที่เขาเคยฝึกการเคลื่อนที่ดุจเงาพรายเพื่อทำตามขั้นตอนของเธอการเต้นรำของพวกเขาค่อยๆนุ่มนวลขึ้น ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่กูเย่ได้มาอยู่ที่ด้านข้างเธอหลีมองถังโอเรนและเจ้าหญิงที่กำลังเต้นรำอยู่ที่นั่นดวงตาของเธอเป็นประกายแต่เธอไม่ได้ดำเนินการใดๆ ดนตรีจบลงและทั้งคู่ก็หยุดเต้นใต้ยุนเอ๋อก็ระเบิดเสียงหัวเราะขณะที่เธอมองมาที่เขา ข้าพนันได้เลยว่ามันสนุกที่ได้เหยียบข้าเธอพูดด้วยเสียงที่มีเพียงถังโอเรนเท่านั้นที่ได้ยิน ถังโอเรนตกตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีก็เกิดขึ้นจากก้นบึ้งของหัวใจของเขารอยยิ้มที่แปลกประหลาดและชาญฉลาดฉายผ่านดวงตาของต้าหยุนเอ๋อทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาดังๆข้าชื่นชมวัฒนธรรมของทวีปโต้หลัวและโรงเรียนซือไหลเคอร์มาโดยตลอดหลังจากที่ได้เห็นวันนี้ข้ารู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆเจ้าเป็นแฟนข้าได้ไหมถังโอเรนจ้องมองไปที่เธอด้วยความงงงันขณะที่เขากำลังจะปฏิเสธข้อเสนอของเธอเขาก็ได้ยินคำพูดต่อไปของต้าหยุนเอ๋อแต่ทว่าเจ้าจะต้องมีพลังแข็งแกร่งเพื่อที่จะเป็นแฟนของข้า เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่สามารถเป็นแฟนของข้าได้ข้าสัญญาว่าเจ้าจะเป็นแฟนของข้าได้เมื่อเจ้าเป็นแชมป์ในการแข่งขันระหว่างเยาวชนวิญญาจารย์ระดับสูงที่กำลังจะมีขึ้นทำงานให้หนัก เธอทำท่าทางทำงานให้หนักไปที่ถังหลินเมื่อพูดอย่างนั้นก่อนจะทักทายเขาด้วยรอยยิ้มที่สวยงามบนใบหน้าของเธอและก็จากไปเออคือว่าข้าใต้ยุนเอ๋อออกจากฟอร์เต้นรำแล้วก่อนที่ถังโอเหลินจะได้อธิบายตัวเองให้เขาเข้าใจ เขาได้กลายเป็นจุดโฟกัสของฉากทั้งหมดในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้แล้ว ทุกคนต่างจับจ้องไปที่เขารวมทั้งจักรพรรดิใต้เทียนหลิง ราชินี รัฐมนตรีของจักรวรรดิชิงหลัวและคณะทูตจากทวีปโต้หลัว สิ่งนี้สาวน้อยคนนี้ก็ค่อนข้างดุร้ายเกินไป ทางเหรียญสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่ามีราชวงศ์หนุ่มสาวอย่างน้อยหลายร้อยคนจ้องมาที่เขาด้วยเจตนาฆ่า สายตาของพวกเขารู้สึกเหมือนเข็มจิ้มไปที่หลังของเขา ทางเหรียญคิดในใจว่าข้าเหยียบเจ้าแค่ไม่กี่ครั้งใช่ไหม ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เอาละเจ้าวางแผนที่จะอยู่ที่นี่ และกลายเป็นลูกเขยของจักรพรรดิใช่หรือไม่ เสียงที่คุ้นเคยดังก้องอยู่ข้างหูของเขา ทางหลินหันกลับมาและพบกับกูเย่ เธอจ้องมองเขาอย่างโกรธจัด ไม่รอคำอธิบายของเธอ เธอหันหลังกลับและจากไป กูเย่ ทางหลินกำลังจะไล่ตามเธอ เมื่อเด็กหนุ่ม เจ็ดถึงแปด คนจากจักรวรรดิชิงหลัวออกมาข้างหน้าและล้อมเขาไว้ เจ้าต้องการที่จะเป็นแฟนกับเจ้าหญิงหยุนเอ๋อของเราหรือไม่ เจ้าหนู เจ้ากำลังพยายามที่จะโดนทุบตีงั้นเหรอ เด็กหนุ่มที่แข็งแรงและสูงกดหน้าอกของทางหลินด้วยแขนของเขา ทางหลินเข้าใจลึกซึ้งถึงคำที่ว่าการพูดร้อยครั้งแก้ความรู้สึกผิดไม่ได้ เป็นครั้งแรกเขาไม่มีทางอธิบายตัวเองได้เลยจริงๆ ขอโทษนะ หลีกทางให้ข้าได้ไหม ทางหลินพูดขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ